สวัสดีค่ะ พบกับมุกอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะ มุกมานำเสนอนะคะ เป็นในโซนของรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ก่อนอื่นกันใดนะคะ มุกเขาบอกเลยนะคะว่ามุกนะคะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะ หรือว่าติดต่อมุกมาได้นะคะที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า เก้า หก ห้า นะคะ วันนี้นะคะมุกจะมานำเสนอนะคะ เป็นตัว รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็ในโซนนี้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ และในโซนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น โซนของรถกระบะนะคะ มีรถต่างๆมากมายให้กับคุณลูกค้าได้เลือกชมนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถสต็อกมากกว่า สี่ร้อย คันเลยนะคะ สามารถเข้ามาดูรถสภาพจริงได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในรถคันแรกของเรากันนะคะ ว่าได้ออปชันหรืออะไรมาบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีเทานะคะ คันนี้นะคะที่เพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งขายอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ เป็นตัว Fortuner สองจุดแปด นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้จะบอกเลยนะคะว่าไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์นะคะอยู่ที่ สี่หกสองสามเก้า นะคะ สี่หมื่นหกพันสองร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ นี่ไมล์น้อยมากๆนะคะอ่าแล้วก็เป็นปี สองพันสิบแปด แล้วด้วยนะคะ เป็นตัว สองจุดแปด นะคะ ราคาตั้งขายย้ำอีกทีนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ อ่า คันนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะ อ่าไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟ daylight เข้ามานะคะ และตกแต่งด้วยโครเมียมสวยงามมากๆนะคะ ตัดกันกับสีเทาของตัวรถนะคะ อ่า ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ บอกได้เลยนะคะว่ารับประกันเรื่องของการจะไม่นำรถที่จมน้ำชนหนักนะคะ หรือว่าตัดต่อดัดแปลงเครื่องยนต์เข้ามาเด็ดขาดนะคะ รถทุกคันนะคะ สามารถเช็คประวัติได้นะคะ เราจะไม่มีการกลับสีนะคะ อ่า มาดูคันต่อไปกันเลยนะคะ อ่าคันนี้นะคะ นี่ คันนี้เป็น Fortune ที อาร์ ดี นะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นตัว สองจุดแปด นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาที่เพชรยนต์ตั้งขายนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ ออกไปไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะคะ แต่งมาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะอ่า นี่ล้อแม็กอย่างหล่อเลยนะคะ แต่งมาให้พร้อมนะคะ เป็นเดิมๆสภาพเดิมๆนะคะ ย้ำราคาอีกทีนะคะ ราคานะคะตั้งขายที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นตัว สองจุดแปด นะคะ คันนี้ ไมล์ที่ หนึ่งแสนนิดๆนะคะ หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ ห้าสองหนึ่ง นะคะ ไมล์คันนี้น้อยเหมือนกันนะคะ อ่า ให้ดูในส่วนด้านหน้านะคะ เป็นตัวโครเมียมนะคะ ตัดกันกับสีขาวของตัวรถนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อมุกมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า เก้า หก ห้า นะคะ ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ มีบริการไฟแนนซ์นะคะ มากกว่า สิบ ไฟแนนซ์นะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะอ่า หรือว่าบริการต่างๆอีกมากมายนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นของเรานะคะที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าที่ไม่แน่ใจว่าจะออกรถกับเราได้หรือเปล่านะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะคะ มากันค่ะ นี่เลย คันนี้นะคะเป็นโซนสีดำนะคะ โอ้โห สีดำเรียงกันนะคะ สามคันนะคะ คันนี้นะคะ นี่คันนี้เป็นตัว สองจุดแปด นะคะ อ่าเป็นสีดำสวยมากเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะอ่าเป็น Fortuner สองจุดแปด ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะคะ ไมล์แสนสี่นิดๆนะคะ อ่าคันนี้สวยเหมือนกันนะคะ อ่าเป็น ที อาร์ ดี เหมือนกันนะคะ ที อาร์ ดี อ่าแต่งสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ ออกไปนะคะไม่ต้องแต่งเพิ่มนะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี จากโรงงานเลยนะคะ อ่า ที อาร์ ดี เรามีอยู่สองคันนะคะ นี่เป็น ที อาร์ ดี สีดำแล้วก็สีขาวนะคะ จอดอยู่ใกล้กันนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมุกมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า เก้า หก ห้า นะคะ มุกยินดีนะคะ ให้คำแนะนำแล้วก็ส่งรายละเอียดให้กับลูกค้าได้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ที อาร์ ดี สองคันนะ สีขาว สีขาวแล้วก็สีดำนะคะ อ่าเรามาดูคันต่อไปกันนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะเป็นตัว สองจุดสี่ นะคะ อ่าคันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ คันนี้ขอแนะนำเลยนะคะว่าไมล์นะคะน้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นนิดๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สามศูนย์เจ็ดหนึ่งสาม นะคะ อ่า รถทุกคันของเรานะคะ ไม่มีการกรอไมล์นะคะ เป็นไมล์แท้นะคะ เป็นรถสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ เราคัดรถคุณภาพเกรด A จะไม่นำรถที่ชนหนักหรือว่าจมน้ำเข้ามานะคะ กลับสีตัดต่อดัดแปลงเครื่องยนต์นะคะ เราจะไม่นำรถชนิดนี้เข้ามาเด็ดขาดนะคะ มาค่ะ คันต่อไปกันเลยนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Mu X นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ คันนี้เป็นตัว Navigate มีระบบนำทาง Navigator ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ที่เพจยนต์ของเรานะคะ ตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ นี่เป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ใครสนใจที่จะเข้ามาดูรถสภาพจริงนะคะ เข้ามาดูได้นะคะที่เพจยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ หรือว่าติดต่อมุกมาได้นะคะที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า เก้า หก ห้า นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับมุกด้วยนะคะ ในวันต่อๆไปมุกจะมีคลิปดีๆ หรือว่าอะไรมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าคุณผู้ชมได้ดูนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้มุกขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ